อืม
แสนหนึ่งก็บ่ขายเอาช้างมาแลกก็ว่าบ่เอา
อืม
บอกง่ายๆว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมละสุดนี่
มาแต่ไหนนะครับเซียนครับบริเวณครับบอกอย่างนี้นะครับ
มัน คันมันถืองวดนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้นเป็นแสน
โอ
บูสูตรนี่
แสนก็บ่ขาย
้
เออ
<laughs> คันคันถืองวดนี้
โอ้ยราคา
แต่ว่าคิดว่าบ่เหลืองวดนี้
อืมบ่เหลือ
งวดนี้
บ่เหลือ
บ่มีเหลือ
อยู่ในกำมือแล้วอะ
ถือแน่นอน
จะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม
เซียนเตี้ยนะครับสวัสดีครับ
เซียน เซียนเตี้ยบ่
ครับ
เซียนเตี้ยเซียนเตี้ย
นะครับเซียนเตี้ย
เสี้ยนเตี้ยคือเก่า
ตั้งแต่มาตามนี่เขาสองงวด
เซียนเตี้ย
<laughs>
เซียนเตี้ยเนี่ยเด่นใน แนวทาง เลขวิ่งเลขจับคู่ครับ
มันก็ ทั้งสองสุดโดยมากที่แรกก็มาจากเลขวิ่งก่อน
อืม
บัดนี้ก็เลขจับคู่ที่หลัง
ครับ
บัดมันก็เขาเรื่อยๆละเป็นมาเรื่อยๆ
อืม
บัดก็มาแยกบัดแยกบนแยกล่างที่หลังก็เข้ามาเนี่ย กับคันพิษก็บ่โดน
ครับ
ก็เข้ามาเรื่อยๆเลข บัดนี้ก็เลยได้สูตรมาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆละ แต่ว่าโศกก็ มาแนวบ่มาแนว
ครับก็เป็นธรรมดาเนาะ
งานมันเต็มมันอันมันมีมัน
ครับมีผิดมีถูกไป
นั่นก็ธรรมดา แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วคิดว่า บ่พลาดดอกบ่ผิดหวังดอกคันบ่อั่นลังเลไปกับสูตรใหม่สูตรใหม่ตามที่จริงมันบ่พลาด
อืม
มันไปพลาดอีหยังของมันบ่นี่ แต่ว่าสูตรดั้งเดิมมันก็ใช้ได้ตลอดกาล
สูตรดั้งเดิมจับจูดนี่เข้ามา
อืม จับจุด
ตลอดเนาะ
มามาไทยมาตลอดมาไทยจักงวดแล้วฮะ
มาสองงวด
เดี๋ยวมาสองงวด
มาสองงวด
เขาทั้ง
เขาทั้ง
เข้า
สอง
สองงวดแล้ว
ทั้งสองงวด
ตรงตรงค่ะ
ก็ตรงพร้อมเนาะ
งวดสามหกแล้วก็มางวดสองเจ็ด
ตรง งาน อันนี้เป็นงวดที่สาม
จ้า
สูตรนี่สูตรที่ว่าบ่ได้ทำนะแต่ว่าก็ สูตรใช้ได้ตลอดกาลสูตรเนี่ย
อืม
สูตรตลอดชีพ
ตลอดชีพ
สูตร ใช้ได้ตลอดกาล
คันคนใดเล่นเลขบ่เป็น
อืม
คันได้สูตรนี้ไปใช้นี่ก็คือมีโอกาสถูกสูง
สูตรนี่ไผถามซื้อก็บ่ขาย
สูตรนี้ บ่ขาย
ห้าหมื่นก็บ่ขาย
แต่ว่าว่าคันแมน
บีบก็ตายจะขายก็
แมน แมน
โอ้ย
จะค่ายกันยัง
บ่รู้
จะขายโอ้ย
จะขายก็รอดตัว
เอ้า สูตรนี่นี่รู้กับหมู่แค่สองคนบ่มีผู้ใดรู้
งาน
ครับ
หมู่รู้แต่เล่นไอ้สุดไอ้ไอ้
ถูกไหม
หยุดไหม
สองโต ต่อโตสี่โตนี่หมู่บ่รู้
โอ้บอกแค่สูตรสองตัวยังยังอักไว้อยู่
อืม แต่ว่าให้มันรู้บ่ได้ <laughs> เอาเอาผู้เดียว
บ่บ่สอนให้ผู้
อืม
เออ
ใด
บ่ได้สอนให้ผู้ใด
มันยังขึ้นจ้อยก็จะขาย
ผู้ใด
สอนบ่ได้ตัว
ยังบ่ขาย
ขายซื้อกับบ่ขาย
ของหมู่นี่สอนบ่ได้เพราะว่าคันสอนแล้วบางหนึ่งก็มันก็ยังอันเนาะขนาด
อืม
เลขดังลางเที่ยห้ามมันออกอีหลีซื้อบ่ได้ เฮ็ดได้บัด
ซื้อมอไซค์จากขั้นแล้วก็จ้ะ
บัดนี้ก็ ถึงมาเรื่อยๆแล้วเวลาสิเอาคันใหม่เรื่อยๆเด้องวดนี้
ซื้อมอ
อืม
งวดนี้เลขวิ่ง
ไซค์มาจะว่าจากขั้น
เลขวิ่งมางามกว่าทุกงวด เลขวิ่งนี่
งามกว่าทุกงวด
เลขวิ่งนี่ก็
เตรียมจดเลยเรา
วิ่งเจ็ดกับสาม
เอาเขียนลงพิมพ์
วิ่งเจ็ดกับสาม
อันนี้คือสูตรจับจุด
สูตรจับจูดสูตรเก่า
สูตรจับจุด
อืม
เพราะว่าเพิ่นขอสูตรเก่ามาแล้วก็สิให้สูตรเก่า
เป็นคู่ยังไงเขียน
แต่ว่าสูตรใหม่ก็
สูตรนี้ไปได้มาอย่างไรครับหรือว่า คำนวณเองคิดเองครับหรือว่าได้มาจากครูบาอาจารย์
ที่แรก ที่แรกก็ได้มาจากคนอื่นแต่โดดแล้ว
อืม
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาเจ้าเล่นเลขวิ่ง
ครับ
วิ่งวิ่งเขาเจ้าวิ่งทีละสองตัวคันละหมื่น
คันเหมือนเลย
วิ่งทีละต้องวิ่งทั้งสองตัวเด้เขาเจ้าก็ลงทุนสองหมื่น
อืม
ตั้งเทียกับเขาทั้งสอง บ้านนี้ก็ไปเฮ็ดงาน เขาเจ้าก็บอกสู่ฟังก็ว่าอยากเสียเจ้าของว่าวิ่งกันก็วิ่งทีละพัน มันก็เขาอีหลีล่ะก็ได้เขาตัวนึงก็ได้กำไรพันหนึ่งต่องวด
อืม
ว่าเขาต้องลงทุนสองพันบาท
ครับ
ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆบาทเนาะต้องใส่เงินหลายเกินก็เลยมาจับคู่ ไปหาสูตรจับคู่มา
เด็กวิ่งมันต้องลงทุนหลาย
แม่นแม่นอันคือยังเฮาลงทุนพันหนึ่งสองพันบ่ล่ะไปได้กำไรพันหนึ่งก็บ่คุ้ม เฮาก็ซื้อจับคู่ดีก็
ก็เลย
ก็เลย
จับคู่
เฮ็ดขึ้นมาคนเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ หลายปีแล้วละเว้าไม่คือไม่บ่สามสิบกว่าปีแล้วบ่ ก็เลยได้ออกมา
โอ้สูตรนี้สามสิบกว่าปีแล้ววะจ้ะ
แม่น สูตรนี้สูตรนี้
อมตะเลยตัวนี้
สูตรนี้ง่ายแต่ว่าคนบ่รู้
โอ้
คนบ่รู้สูตรนี้
วิธีเฮ็ดบ่ยาก
แต่ว่าบ่บอก
แต่บ่บอกไผ
แม่น
กระดาษหมู่
ซื้อก็บ่ขาย
แม่นเลขเลขออกมา
มาลักเอาก็บ่ได้
เลขออกมารู้รถ
ปล้นเอาตัวตะกะเซ็น
สูตรนี้
เล่าเล่าสิ
<laughs> ปล้นเอาสูตรบ่
เล่าสิอักเอาผู้เดียว
เอาเพราะ
ลักก็ลักบ่ได้
งวดปีนี้คิดว่าสิถูกหลายอยู่
อืม
เพราะว่าสิสิ้นปี รอรวมยอดสิ้นปีแต่ละปีต้องได้กำไรหลายนะแต่ละปี
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดออกมาเราต้องประเมินผลพร้อมว่า สิ้นปีมานี่ขาดทุนหรือได้กำไร
ครับ
<laughs> ก็ต้องประเมินผลแบบนี้
แต่ละปีว่าจะเข้ากี่งวดกี่งวด
แม่น แม่น
ให้สติไว้ด้วย
ดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมสูตรนี้ก็ เลขวิ่งมาเจ็ดกับสาม
ครับ อ่ะจับคู่บอกที่นี่
บาทนี้สี่ตัวก็มีแปดห้าหกสี่
อืม
ยังก็จ้า
เลขเลขสี่ตัว
เซียนเซียนให้หลายหางวะนี่
เลขสี่ตัว
เลขประกบบ่ค่ะตัวประกบบ่
ครับให้ให้หลายชุดหลายหางบ่ครับ
เลขเลขที่เฮ็ดออกมานี่คือแปดคู่เลย
แปดห้า
หลายคู่
คือแม่นบ่เกิน
อืมมันจะมีตัวประกอบ
นี่เออนั่นล่ะเลขเลขจับคู่ให้กัน
อืม
นี่ตัวนั่นล่ะ
สูตรนี้บ่ที่ว่า
ตามนี้
เอาบ่บ่
ได้มอไซค์หาคันจ้ะ
แม่น
เอาแต่เลข
แม่นสูตรดั้งเดิมนี่ล่ะสูตรอัปเกรดใหม่หัวแต่อัปเกรดได้
เพราะว่า
โอ้สูตรอัปเกรดพร้อม
ประมาณนี้
อืม <laughs> บ่
ประมาณ ห้าหกงวด
อืม อืม
เฮ็ดเข้าตลอดเด้ สูตรอัปเกรดใหม่นี่
อืม
อัปเกรดมาจากสูตรเก่าเลยครับเพียงแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันดีกว่าเก่า
ดัดแปลงดัดแปลง
ออกสองสองเที่ยวหลุดเบิด <laughs>
อืม
อันเลขวิ่งได้หลุดไอ้สี่ตัวมันบ่หลุด
อืม
อ๋อ
ตัวสองตัวนะมันหลุด แต่ว่าก็เลยให้เจ้าขอสูตรดังเดิมสูตรจับจูดนี่ก็คือก็เลยจัดให้ แต่มันก็ออกในนี่ละงวดนี่
มันคิดเป็นพวก ถามสื่อบานนี้ขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาคันคันออกงวดนี้ขึ้นราคา
คันเขางวด
มันมันมามันขึ้นราคาก็บ่ขายคือเก่า
อืม
เพราะว่ามัน เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมาดูดูก็รู้ว่า สมควรสิขายบ่
โอ
<laughs> คิด้ว่าบ่ขาย
ตั้งเป้าไว้แสนนึงสิค่าสูตรอ่ะ
มัน คันถืองวดนี้นี่บ่ขายแสนหนึ่ง
จะเอาสิขายเท่าใดบัดนี้
อืม
บ่ขาย
บู
บ่ขาย
ให้เท่าใดก็บ่ขาย
คำว่าขายแม่น
อักเอาผู้เดียวสิซื้อผู้เดียว
แม่น เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมจังซี้นะ
อืม
บูย
<laughs>
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ผมมาจากสุรินทร์ผมจะสั่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งเอาวันนี้
โอ้ยมันสิบ่พาแล่นบ่ <laughs> ไปขี่สั่ง
รักรักกับบ่ได้เด้นี่
อืม
ค่ายพระเครื่องนั่นล่ะ
บ่ให้สูตรได้เราให้
อืม
เลขอย่างเดียวอยู่
<laughs> แต่เขามีพระเครื่อง
เพิ่นบอกว่าสร้างเอาสร้างมาให้ก็บ่ยอมเพิ่นว่า
อืม
สูตรนี่
หมายถึงว่าสูตรแม้ว่าเราสิบ่ขายเรารู้ผู้เดียว
อืม
แต่ว่าตัวเลขจับคู่
สูตรตลอดกาล
อืม
เพราะว่า
ให้แล้วก็สิแบ่งปันอยู่
หวยมันมีตลอดเนาะ
ครับ
มันมีมีสูตรเก่าบ่ได้ซื้อมั่นใจสูตรใหม่หลายเลยสูตรใหม่มันไปหลุดเลขวิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้เราเอาสูตรดั้งเดิมจับจูดนะคะสูตรใหม่พักก่อนบ่ค่ะ
สูตรดั้งเดิมสูตรเก่านั่นล่ะ เพราะว่า แม่นเพราะว่าสูตรใหม่ก็สิเก็บมาอัปเกรดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
ต้องไปเลี้ยงเอาดอก เบิ่งบ่ชัด
คัด
บนนี่คือสี่เจ็ด
คัดบนสี่เจ็ด
อืม
ครับ
หกเจ็ด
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 อันนี้คือมากบนให้
มักบน
มากแบบที่ว่าตัวเด่นให้คือบน
ครับ
บาดนี้คันล่าง
สี่เจ็ดกับหกเจ็ด
กลาง
คันล่างนี่คือ
อืม
สามแปด
สามแปด
ล่างสามแปด
สามแปด ห้าสาม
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 เท่านี้
เท่านี้เอาพี่น้อง
คันคันสมมติว่าเฮาเฮานั่นเนาะอยากซื้อตัวเดียวเลข
อืม
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่ง
สามตัว
สามตัวบ่ค่ะ
ให้สามโต้หนึ่ง
สามตัว
แม่น
สี่เจ็ด
หนึ่ง
อ่า
สามตัวหนึ่ง
สี่เจ็ด
สาม
สี่เจ็ด
สามตัวหนึ่ง
ตัวเม็ดเดียว
สามตัว
สี่เจ็ด
คันซื้อสองตัวคือซื้อสี่เจ็ด
ครับ
อ๋อ
สามตัวฟันเม็ดเดียว
แม่นหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดนะครับสามตัว
แสดงว่าหลักร้อยมาหนึ่งบ่
อ้าวนี่พี่น้อง
เอาบานพี่น้องเตรียมแคป
อ่ะเอาแล้วแคปไป
เตรียมแคปเลยนะครับ
อ๋อบ่ ทำได้ละก่อน
เอานี่แล้วก็
อ่าโอเคเอาทีละมุมก่อน
นะก่อน
เอา แคปพี่น้องแคป
สูงไป
เบิ่งหลายแล้ว
อ้าวพี่น้อง
พี่น้อง
แคปแคปเอาลงต่ำกว่านี้นิดนึงครับเออนั่นละโอเคถูกต้อง
แคปแคปแคปเออนั่นแหละแคป
กล้องหลายหลาย
เซียน
โอ้
มุมเด้อพี่น้องแต่ว่าถ่ายบ่
เตี้ยนะครับ
ครับ
เป็นดอก
วิ่งเจ็ดกับสามจับคู่เจ็ดแปด
เบิ่งเนี่ย
ห้าเจ็ด
เอาโอ
หกเจ็ด
สูตรนี่สิขายเป็น
เคตามนั้นเนาะ
สี่เจ็ด
แสนกับบ่ซื้อเด้บ่สิขายเป็นแสนกับบ่บ่ขายเด้
สามแปด ห้าสาม
เนาะพี่น้องเนาะ
หกสาม
สิซื้อเป็นแสนกับบ่ขาย
สี่สาม
ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับทั้งช่องนะครับให้เป็นแนวทางนะครับเท่านั้นนะครับ
สามตัวเม็ดเดียวก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดนะพี่น้อง
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับสามตัวหางเดียวเม็ดเดียว
เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับที่นี่ก็
หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผม
ครับ
ล่ำลากันไป
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
เซียนเตี้ย
หลายๆ
สวัสดี
หลายๆ
ครับผม
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเซียนเตี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
สูตรนี้เอาสร้างมา
ผม
ครับผม
แลกกับบ่ยอมเด้อครับผม
ครับผม โอเคอ่ะขอบคุณเซียนเตี้ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม